ทั้งหล่อทั้งเก่ง สมแล้วถูกเลือกมา หนุ่ม กรรชัย ส่งกำลังใจกลางไลฟ์สด หาพิธีกรคนนี้ที่มาแทนในโหนกระแส เรียกได้ว่าเป็นพิธีกรข่าวผู้ทรงอิทธิพลสำหรับหนุ่ม กรรชัย กำเนิดพลอย ในการทำหน้าที่เป็นพิธีกรและผู้ประกาศรายการโหนกระแส รายการที่เรตติ้งดีที่สุดในประเทศไทยเลยก็ว่าได้ และเทปเมื่อวานนี้ สิบเก้า ตุลาคม หกสิบหก ในรายการโหนกระแส หนุ่ม กรรชัย ไม่ได้มาทำหน้าที่ผู้ดำเนินรายการ แต่ได้ทางด้านแคน อติรุจมาทำหน้าที่ผู้ดำเนินรายการแทนหนุ่ม กรรชัย เนื่องจากติดธุระ ล่าสุด ยี่สิบ ตุลาคม หกสิบหก หนุ่ม กรรชัย ก็ไม่ได้มาทำรายการ และในวันนี้ได้ส่งแคน อติรุจมาทำหน้าที่แทนในรายการโหนกระแส ซึ่งทางด้านหนุ่ม กรรชัย ส่งกำลังใจกลางไลฟ์สด แคน อติรุจมาแทนในโหนกระแส